อ่านี่ร้าน น่าจะเป็นร้านแรกแต่ไม่แน่ใจจะเป็นร้านสุดท้ายของเราหรือเปล่าที่จะกางเต็นท์เดี๋ยวไปดูก่อนอันนี้ร้านชื่อโอโซนอยู่ในฝั่งเขาเรียกว่าอะไรนะโซนแถวๆวัง
ลาดย่าค่ะ
ลาดย่าเออวังด้งลาดย่าเดี๋ยวถ้าเผื่อมันไม่โอเคก็เดี๋ยวจะขยับไปอิงน้ำถ้าอิงน้ำไม่โอเคเดี๋ยวขยับขึ้นไปอีกเป็นการรีวิวแบบสั้นๆของลานกางเต็นท์แต่ถ้าเผื่อมันจบที่นี่ก็คือจบเงียบเลยอ่ะอ๋อถ้ากางเต็นท์ก็เขา
วังด้งอะไร นี่ไงมีแค่นี้
อืมปรับเนินตรงนี้
ใช่มีแค่นี้
น่าจะลงได้แค่นี้แหละ
ใช่มีแค่นี้ นี่ไงคือลานกลางจอดรถอยู่นี่
อืมลานจอดรถอยู่ข้างบนอันนี้ลานกางเต็นท์ตรงนี้เป็นลานกางเต็นท์ของที่นี่ครับโอโซนก็จะอยู่ติดกับแม่น้ำเลยนี่เขาปรับระดับไว้มีชั้นหนึ่งสองสามสามชั้นครับ แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ใกล้ๆมีอ่างล้างจานครับ วิวก็จะเป็นข้างๆริมน้ำอ๋อมีชั้นล่างด้วยชั้นล่างก็จะติด ข้างล่างเลยเป็นริมน้ำแต่น้ำตรงนี้ไม่น่าจะเล่นได้เพราะว่าดูแล้วน่าจะแรง เดี๋ยวลองสอบถามเขาดูดีกว่า
ร้อยสามสิบค่ะ
คนละร้อยสามสิบอันนี้ก็มีไฟไหมครับ
มีค่ะมีปลั๊กไฟ
อ๋อก็มี
อ๋อ
ครับผม
ไฟในห้องน้ำ
อ๋อแล้วเสาร์อาทิตย์จะเยอะหน่อย อ๋อครับผม
อ๋อค่ะ
ผมก็มาเที่ยวช่วงที่แบบเนี่ยแหละครับช่วงวันธรรมดาคนไม่วุ่นวายดี ครับผมขอบคุณครับ นี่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 อิงน้ำ คือหมุดมันอยู่ตรงนี้ แล้วมันต้องให้ข้ามฝั่งข้ามแม่น้ำคือยังไงวะต้องว่ายน้ำข้ามไปใช่ไหม เออ แล้วเมื่อกี้ก็ไม่เชื่อป้ายกันด้วยนะเห็นป้ายเขียนว่าอิงน้ำเชื่อ ยังมาเชื่อแมปอยู่
Google Google Map
เลี้ยวขวา
สนุก
หลอกกูได้
แล้วเลี้ยวขวา
เดี๋ยวขวาเลยกูไม่เชื่อมึงแล้ว ทางใกล้แล้วนี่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 ข้างหน้าไม่มีทางแล้ว สุดสุดทางแล้วแต่ตรงไปตามในแมปก็เชื่อไม่ได้ข้างหน้าก็ป้ายก็เขียนเขียนแบบเห็นน้อยมาก
ถ้าล้อตับแลบนี่กูกรี๊ดเลยนะ
ผมว่าร้อนเฮ้ยแต่มันก็เนี่ยแม่น้ำอยู่ตรงเนี้ยบอก
เนี่ยอันเนี้ยฝั่งโซนเสียงดังหลังสี่ทุ่ม
อ๋อตรงนี้ข้างบนเนี่ยเหรอ
เออ
อ๋อ
อ๋อ
ไอ้เป็นบ้านพัก
ได้แค่ฝั่งนี้
ใช่ครับเป็นบ้านพักส่วนตัวเขา
ก็คือแค่ตรงนี้ อ๋อ
อ๋อก็จะได้แค่โซนตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
อ๋อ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 ก็มีแค่นี้ อืมก็มีแค่นี้เลย
อืม
น้ำก็เล่นไม่ได้ใช่ไหมคะน้ำมันน้ำแรง
ได้
อ๋อเล่นได้เหรอคะ
<laughs> ต้องขอบคุณนักรีวิวที่ ที่รีวิว
รีวิวได้ดีมากอ่ะ
รีวิวทุกที่แบบดีเกินคาด
ดีมากใช่แต่พอมาถึงแล้ว ผิดหวังอะ คือพื้นที่เขาไม่ได้กว้างเหมือนที่เราดูใน
ก็ เออ
ในรูปใช่ไหมในรูปในรีวิวที่ที่คนเอามาลงอะค่ะ
เออ
แล้วก็อย่างเขาบอกว่าโซนบ้านพักถ้าเขาขายแล้ว
อืม
ขายแล้วนี่เราก็ไม่เข้าใจความหมายว่าเขาขายแบบว่า
ขายขาด
ขายขาดไปหรือว่าขายคือมีคนเช่าแล้วมี
ผมว่าไม่น่าจะน่าจะขายขาดมากกว่า
เพราะมันไม่มีรถใช่น่าจะขายขาดไป
ไปไปกันต่อ ไปไหนดี
ออกจากจุดนี้ก่อนแล้วกัน
ที่เราเข้าไปอิงน้ำอยู่ฝั่งนู้น อันนี้ เรามาตาม Google Map เข้ามา สามหนึ่งเก้าเก้าไหนวะ
กลับรถก่อนนะ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
มันเป็น มันเป็นร้านอาหาร
ขวาไหนวะไม่มี ฮัลโหลไหนวะ
มันอยู่ฝั่งนู้น
เหรอ
แต่เราจะเข้าทางไหนไม่รู้ไง
เออช่างมันเถอะงั้นอะ
กลับแล้วเนาะ
เออกลับมา เออ อะไรกันวะแถวนี้เขาปักหมุดไม่ค่อยตรงกันเลย
ใช่ไหม
สุดท้ายสุดท้ายจบหาดหิน ที่ที่เราคุ้นเคยของผมรอบที่สามของพี่รอบสองแต่มันก็น่าจะดีสุดแล้วในช่วงเนี้ย อะไรอีกวะไอ้เมื่อกี้บ้านบ้านริมแควใช่ไหมเอ้ยไม่บ้านสวนริมทางเอ้ยสวนริมทาง
บ้านสวนริมทานที่ทองผาภูมิก็ปิด
ปิด ปิดทุกที่แล้วปิดปิดหลายที่มากแล้วก็อะไรอีกวะไอ้ที่เราข้างๆทางรถไฟสายมรณะ อันนั้นก็ราคาสองร้อยต่อคนสรุปตัดจบเลยหาดหิน
อืม เพราะว่าเราจริงๆเราก็ไม่อยากไปซ้ำที่เดิมหรอกเนาะเพราะว่าเราจะได้เก็บเก็บแบบว่าบรรยากาศใหม่ๆบ้างเปลี่ยนที่บ้างอะไรเงี้ยแต่เหมือนสถานการณ์บังคับตอนนี้คือมันก็เลยทำให้ที่ที่เปิดเปิดให้บริการอ่ะมันน้อย
อ่า อืม มันน้อยด้วย
ก็เลยเป็นตัวเลือกเดียวที่ที่รู้สึกว่ามัน มันมันดูดีสุดแล้วก็ยังเหลืออยู่
เออแล้วก็ชิลด้วยมันเป็นที่ที่ชิลอ่ะรู้สึกว่าซ้ำได้อ่ะก็ที่เคยบอกไว้
อ่า ถึงแม้ว่าจะเป็นอีกร้านหนึ่งนะที่เราไปดูคือลานอิงน้ำใช่ป่ะ
อืม
คือตอนแรกเราก็คาดหวังไว้กับที่นี่มากว่าเอออาจเข้าไปอาจจะมีสิทธิ์ได้จบที่นี่ แต่พอเข้าไปถึงปุ๊บคือมัน คือยังไงดีนะเขาเรียกว่าภาพภาพที่เห็นกับภาพที่ได้มันต่างกันลิบลับ
มันกระจุดลุด
เออ แค่เนี้ยนะ เอาเลย
นอนครับ หงุดหงิดอะไร
อืมก็มันปูไม่ได้สักทีเห็นไหมเนี่ยกระเป๋ามันหนักเกินอ่ะ
เออถ้าเมื่อกี้เราแวะเข้าแบบรีสอร์ทหรือแบบห้องพักนี่ก็จบแล้วเนาะ
แล้วใครเป็นคนบอกอยากจะกางเต็นท์ ใคร
<laughs> เนี่ยเราเรามาทำอะไรให้มันลำบากทำไมขนของแล้วมัน
ไม่ไม่เดี๋ยวนะใครเป็นคนบอกจะกางเต็นท์นี่ไม่เคยเสนอนะก็แค่ขนมาให้แต่ไม่ได้บอกว่าขนเราจะต้องกาง
เออผมเนี่ย
แล้วเราก็แบบว่า
<laughs> แล้วก็มานั่งยุงกัดเหงื่อท่วมอีกเนี่ยในเต็นท์เนี่ยโอ้
ไม่ไม่แล้วที่ แล้วเราก็เป็นคนที่แบบว่า สนุกสนานกับการกางอยู่คนเดียวเพราะว่าอีกคนหาว ทำหน้างอแงใส่
เอ้ยผมก็ผมก็สนุก โอ้โหดีใจโอ้หิวอืมหอมอืม
พี่เสือไม่ได้เจอกันกี่เดือนแล้วเนี่ยโอ้โหลูก้
โอ
รู้แล้วค่ะคอยก่อนอุ้ย
เอ้ย
คอยก่อน
เนี่ย
คอยคอย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดึงไว้ดึงไว้ ฉีกฉีกฉีกให้คนละครึ่งนะ
โอ้ยดูดิ
อืมแดงเลย
เลือดเลยแหละไม่ใช่แดง เคี้ยวก่อนมันมีกระดูก
หิวหรือไม่ไง โอ้ยนี่ก็เรียบร้อยไอ้นี่ก็แบบ เสือ
คอยค่ะคอยโอ้ยมือโอ้โห อืม เอาลูก ไป หมดค่ะ หมดอ่ะ แล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวคุณคุณเสือ
ขอตีหน่อยมันไส้
ดูก่อนนี่ฝีมือใคร ดูก่อนนี่ฝีมือใคร หิวจนเกินเหตุเห็นไหมคะทำเลือดเนี่ย เจ็บเนี่ยเจ็บมากเห็นไหมเนี่ย คือเรารู้ไงตรงนี้ว่ามันแค่ลึกแค่ไหนไง
อืม
เพราะเราเคยมาไงที่เนี้ย
แต่น้ำแรงขึ้นเยอะเลยเนี่ย
อุ้ยปลาเต็มเลย มานี่แล้ว ล้างมือ
อุ้ย
มีแต่น้ำมัน
ฮะ
มีแต่น้ำมันไก่ติดมือ
อ๋อ ไหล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  อืม ลาก่อน ดึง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 ไว้ดึงไว้
ไหน
น้ำมันแรงอ่ะ
สุดมือ
หืมมันเป็นไงลูก มานั่งเฝ้ากันเลยนะ มันเป็นไง <laughs> รอเหรอเอ๊ะอย่าเข้ามาใกล้นะเอ๊ะตีนะตีนะ ยังไม่ได้ย่างหมูเลยแค่หั่นหมูก็จุดไฟเอง โอ้รอรอโอ้
ไม่ต้องมาร้องเลยออกไปเลยเหม็นนะหนูอะ
อืม ปิดปิดไว้ก่อน อะไร นะฮึฮึฮึ
ให้มันเป่าไป
ได้ไหม
ได้เลยค่ะเอาแล้วส้อมไปไหนหรอ หุยส้อมตกไปนู้นคุณ
เอา
มานี่มานี่เช็ดเช็ดเปิดเลย
อืม อืม น้ำลงแล้วลงในระดับที่เราคุ้นเคย เมื่อวานขึ้นมาตรงนี้เลย อืม เห็นตอแล้ว น้ำลดตอผุด <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืมเพื่อน